بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ ความสุขของแต่ละคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนี่ยต่างกัน แต่กับการที่เราได้มีชีวิตยังมีชีวิตอยู่และมีลมหายใจ นั่นคือความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ เราจะได้เป็นบุคคลที่ชุกรขอบคุณอัลลอฮ์เรื่องเมื่อใดก็ตามที่เราชุกรขอบคุณอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้และเพิ่มมากกว่าละอินชะกัรตุมละอะซีดันนะกุมอัลลอฮ์ทรงบอกเสมอว่าถ้าเราขอบคุณอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้และเพิ่มมากกว่า วันนี้สำหรับพี่น้องที่เดินทาง กับบุคคลที่ตั้งใจจะไปทำฮัจญ์นะครับ ขออนุญาตฝากกับคนที่จะไปทำฮัจญ์ต้องนึกอย่างนี้เลยว่าฮัจญ์เนี่ยเป็นมูซิมที่บอกว่าเป็นเทศกาลเป็นฤดูกาลของการฝึกฝนทางด้านของอะไรครับ เชิงวิชาการและเชิงปฏิบัติ เรียนกันเยอะ มีความรู้สูง สอนให้คนอดทน แต่ถ้าไปเจอเอง เคยนอนอยู่บ้านสบาย แต่ต้องไปนอนกลางดินกินกลางทรายทำได้ไหม มันหนีไม่พ้นกับการที่จะต้องถูกฝึกว่าระเบียบกับคำว่าอดทน ระเบียบวินัยมีความอดทน การนอบน้อมกับการให้อภัย และใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข มันจะเป็นสามคำนะ ที่จะเกิดขึ้นอยู่ในกระบวนของการที่อะไรครับ การทำฮัจญ์ยกตัวอย่างเราเคยเป็นนาย เราเคยเป็นผู้บริหาร แต่เวลาไปทำฮัจญ์เราต้องไปขึ้นตรงกับผู้นำที่เรียกว่าแซะหรือเจ้าของบริษัท แล้วแซะเขาก็จะมีนักวิชาการ เขาก็จะบอกว่าอ้าวแปดโมงเจอกันนะ หลังรับประทานอาหารนะ เราเคยเป็นคนที่ทุกคนต้องรอใช่ไหมล่ะ ถ้าปวดท้องหรือไม่อะไรแล้วมาช้าครั้งหนึ่งไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นเราทุกครั้งเนี่ย มันไม่ใช่แล้ว ขอดุอาอย่าให้เราเป็นเรา แล้วก็ขออย่าให้มีในคณะของเราที่เดินทาง ไม่ใช่ว่าฮัจญ์หรืออะไรก็ตาม แต่ฮัจญ์เป็นเรื่องที่บอกว่ามันคือการฝึกระเบียบวินัยเลย ดังนั้นถ้าเขานัดแปดโมง เราไปถึงมักกะฮ์แล้ว มีคำเชิญชวน ไม่ใช่คำสั่งเราไม่ใช่คำว่าคำสั่งนะ แต่มีคำประกาศเป็นคำบอกว่า เดี๋ยวเราไปทำอุมเราะห์ตอวาฟซะแอวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะ วันนี้เรามาถึงแล้วเราก็อะไรครับ พักก่อนดีไหม บางคนก็บอกไม่ได้ เดี๋ยวฉันอย่างงู้นอย่างนี้ เนี่ยเขาเรียกว่าวินัยกับการใช้ชีวิตร่วมกัน เราเริ่มไม่เข้าใจแล้ว ดังฮัจญ์ดังนั้นฮัจญ์จึงเป็นเรื่องของการฝึกในเชิงปฏิบัติเลย ถ้าเราเป็นบุคคลที่ให้เราเป็นนายคน เรามีลูกน้องเป็นพันคน เรามีนักเรียนอยู่ในการปกครองเป็น สองพัน สามพัน แต่เวลาไปถึงฮัจญ์แม้กระทั่งเราจะเป็นผอ.แต่เรามีผู้บริหารที่เรียกว่าแซะ เราซ้ำอันวะตออาตันฟังแล้วปฏิบัติเนี่ยนะอัลฮัมดุลิลลาห์เลย สองเราต้องอดทน บางคนบอกว่าแซ่หลอกให้อดทน กินอาหารช้ามั่งอาหารไม่ดีมั่งผมบอกอันนั้นคนละเรื่อง อดทนนั่นหมายความว่าถ้าเรามาอยู่แล้วแล้วเราเจอรถที่เราบอกว่ารถเนี่ยเขาจะต้องออกกี่โมงไปกี่โมงแต่รถเข้ามาช้า เราต้องไม่พูดว่าอ่าที่เราแล้วให้ตรงเวลาแต่ที่รถไม่เห็นมาตรงเลย อะไรที่ไม่ดีไม่พูด อัลฮัมดุลิลละห์ไว้อัลฮัมดุลิลละห์ ออกมาแล้วไม่เป็นไรมาช้าก็ดีกว่าไม่มาเห็นไหมครับ เราจะมีอะไรที่บอกว่ามันคือความสุข เมื่อเรามีวินัย แล้วเราก็มีคำว่าอดทน แล้วเราก็จะต้องอยู่ด้วยกันกับการที่บอกว่าเราต้องมีการนอบน้อม ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องไปนอนกับคนที่รู้จัก อาจจะนอนกับคนที่ไม่รู้จัก แล้วเราจะอยู่กับเขาได้ไหมเราจะนอนได้ไหม เราก็คิดว่าน่าจะไม่ได้นั่นคือตัวเราที่เรามองว่าเราจะอยู่กับเขาไม่ได้แล้วเคยคิดไหมเขาคิดว่าเขาก็จะอยู่กับเราไม่ได้ แต่ถ้าเราคิดว่าอัลฮัมดุลิลละห์ได้อยู่กับคนอื่นเราจะได้รู้จักเพื่อนเพิ่มอีกหนึ่งคน แล้วเราก็ใช้หลักตะซามุฮ์ เรามีการตะวาดุนอบน้อมแล้วก็ให้เกียรติแล้วใช่ไหมล่ะเราก็มีการที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน ไม่เป็นไรถ้าเราอายุมากกว่า อ๋อเด็กคนนั้นจะเข้าห้องน้ำก่อนไม่เป็นไรเข้าก่อนเลยลูก ถ้าเราอายุน้อยกว่าผู้ใหญ่บอกขอเข้าก่อนถูกครับท่านเป็นผู้ใหญ่เข้าก่อนเลยมันจะสอนวิธีของการที่เราได้เรียนพ่อแม่สอนไว้แต่เวลาไปใช้ชีวิตอยู่ในฮัจญ์จริงๆเนี่ย มันคืออะไรที่บอกว่าเราจะเริ่มเห็นว่าเราจะมีการปฏิบัติในเชิงของการนำความรู้สู่การปฏิบัติได้หรือไม่ฮัจญ์เนี่ยสอนได้เลย บอกได้เลยวัดได้เลย แต่ขออย่าให้เกิดกับเราที่บอกว่าถ้าจะเป็นเพื่อนแท้ดูที่ไหนดูที่การเดินทาง ที่บอกอย่าให้เกิดกับเราก็คือเพราะทะเลาะกันก็คือเพราะการเดินทางนี่แหละ เมื่อเราไปด้วยกันแล้วเราก็ต้องบอกว่าเราต้องปรับ เราเคยอยู่ยังไงเคยทำอะไรเคยทานข้าวแล้วต้องมีภรรยามีลูกมีหยิบไปล้างอะไรให้ ถ้าเราไปอยู่ในห้องแล้วเราเป็นคนที่อายุน้อยสุด ผมล้างให้ครับเดี๋ยวผมหยิบให้ครับเดี๋ยวผมยกให้ครับ ทำได้ไหม บางคนบอกว่าไม่ได้อะ เราเป็นอาจารย์ เราเป็นอิหมัม ยิ่งเป็นอิหมัมเป็นอาจารย์เราต้องเป็นคนที่บริการเพราะเขาคือผู้ใหญ่เขาคือผู้อาวุโส ถ้าเขาเป็นเด็กเราก็ทำให้เขาดู คนถ้าถูกสอนมายังไงให้อยู่ในสภาพเป็นเด็กเขาก็ทำอยู่ในสภาพเป็นผู้ใหญ่เขาก็ทำนะแต่คนที่ไม่เคยถูกฝึกแล้วเป็นคุณหนูให้อยู่สภาพไหนเขาก็ไม่ทำนะ เราจะเป็นคนอย่างนั้นปะล่ะ หรือต้องจัดเวรเลยวันนี้คนนี้ล้างพรุ่งนี้ล้าง ถ้ามันมีระเบียบแล้วมีเวรเมื่อไหร่นะ นั่นแสดงว่าตรงนั้นไร้ซึ่งระเบียบ เวรนะคือสำหรับคนที่ไม่รับผิดชอบ แต่ถ้าทุกคนรับผิดชอบไม่ต้องจัดเวรไม่ต้องไปลงตารางเลยว่าใครจะล้างจานใครจะเก็บถ้วยนะฮัจญ์คงไม่ถึงขนาดนั้น นะครับแล้วก็บางประเทศที่ผมฟังแล้วบอกว่าประเทศนี้ไม่มีทหารเพราะประเทศนี้ก็อยู่กันแบบเข้าใจกันไง บางประเทศบอกมีทหารก็ว่ากันไปนะครับในโลกเราก็เห็นโลกโซเชียลต่างๆต่อมาก็คือว่าเมื่อเราใช้ชีวิตร่วมกัน ร่วมกันไม่ได้หมายความว่าชายหญิงนะหญิงไปอยู่กับหญิงชายอยู่กับชาย และเวลาเราเป็นผู้ชายเราไปกับภรรยาภรรยาเราอยู่ห้องซึ่งมีผู้หญิงที่ไม่ใช่มะฮรอมญาติพี่น้องเราเนี่ยนะ เราจะเข้าห้องมารยาทต้องเคาะ ถ้าเคาะแล้วถ้าเขามีผู้หญิงอื่นที่ไม่ใช่พี่น้องเราเราก็เรียกภรรยาเราออกมาคุยข้างนอก เราไม่ใช่เดินทะเลอะทะล่าเข้าไปนั่งคุยเพราะเขาจะนอนเขาจะเอนซึ่งเขากลับมาจากละหมาดบางทีเขาอยากจะเอนหลับตาสักงีบหนึ่งหลังซูรี่อย่างเงี้ยนะเราเข้าไปนั่งคุยกับภรรยาไปคุยกับลูกเราเนี่ย วันสองวันไม่เป็นไรแต่ทุกๆวันถามว่าเขารำคาญปะล่ะ เนี่ยเขาเรียกฮุสนุลมุอาซอเราะห์ เราจะทำยังไงที่จะอยู่ด้วยกันและแบบเออมันจะได้ไม่มีบาประหว่างกันนะเพราะถ้าเราออกจากห้องปุ๊บเดินไปละหมาดเดี๋ยวสองกันแล้วซุบซิบซิบซิบกันเนี่ย เขาก็จะบาปแล้วเพราะเขานินทาเราและใครเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดนินทาเราไง นี่คือสิ่งที่เราค่อยๆคุยกันนะครับและเราก็ต้องพยายามที่จะฝึกกับการที่จะให้อะไรครับเราเนี่ยมีการอ่อนโยนมีการช่วยเหลือแล้วเป้าหมายของเราก็คือกับการที่เราเน้นกับการที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยไม่ คิดลบไม่คิดด้านอื่น กับคนอื่น มองโลกให้สวยงามอะเรื่องของคนอื่นอย่าไปวิเคราะห์อย่าไปวิจารณ์ รวยจริงเปล่า ว่างอะกลับมาจากละหมาดแล้ว <laughs> รวยจริงเปล่า มีตังจริงเปล่าแต่งตัวซื้อของอะไรประมาณเนี่ยเขาจะซื้อเขามีตังปล่อยเขา เขาไม่มีตังซื้อแต่เขาอยากได้แล้วเขาซื้อก็ไม่ต้องไปวิจารณ์ ที่บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะจนแต่เขาอยากได้ก็ต้องให้เขาซื้อ หรือแม้ว่าถ้าหากว่าเขารวยแล้วเขาซื้อก็ต้องไม่ไปบอกว่าดูใช้ตังค์ไม่เป็น เราอยู่ให้เป็น เพราะที่นั่นคือนครมักกะ ซึ่งเป็นดินแดนที่อะไรครับ มีความประเสริฐถ้าพูดคำว่าละหมาดหนึ่งเวลาได้แสนนะผลบุญ อ่านกุรอานหนึ่งอักษรได้แสนนะ ท่านเคยคิดมุมกลับไหม ถ้าท่านทำบาปหนึ่งมันก็แสนนะ บางคนบอกเอาไม่เคยมีใครพูดมีแต่พูดว่าถ้าทำความดีหนึ่งได้แสนหนึ่งความดีแสน ท่าน ไซนาอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ถ้าให้เลือกได้ฉันก็ไม่มาอยู่มักกะเพราะทำดีได้แสนแต่ทำชั่วมันแสนเหมือนกันนะและระดับซอฮาบะห์คอลีฟะห์จะทำชั่วหรือ แต่ด้วยกับความที่อะไรครับโลกนี้มีชัยฏอนยุแย่ไง ขออัลลอฮ์ทรงคุ้มครองตัวผมและตัวท่านขออัลลอฮ์ทรงปกป้องผมและปกป้องท่าน ดังนั้นถึงบอกว่า อะไรก็ตามมันเกิดได้แต่เราก็ต้องอะไรครับพยายามขอดุอา หลังละหมาดขอดุอาในสุญูดขอดุอานะครับและเราก็อินชาอัลลอฮ์เราไปอยู่ด้วยกัน จะยี่สิบวันสามสิบวันสี่สิบวัน เราแบ่งปันเราช่วยเหลือเราสอบถามเราเป็นเด็กเราเป็นผู้ชายเราช่วยเขาเราร่างกายสุขภาพดีเราช่วยผู้ใหญ่เราจูงเราให้เขานั่งก่อนเราช่วยแบกของอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วสิ่งที่อัลลอฮ์จะตอบแทนก็คือเมื่อใดที่เราช่วยเหลือคนอื่นอัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือเรา เมื่อเราต้องการให้คนอื่นสลามกับเราเราสลามกับเขาก่อน ถ้าเราต้องการให้คนอื่นรักเราเราต้องแสดงความรักกับเขาก่อนนี่หลักของการดำเนินชีวิต ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับให้เราทุกคนเดินทาง โดยที่ยังไม่รู้จักกันแต่ไปอยู่กันแล้วเรารักกันแล้วกลับมาเราจะเป็นเพื่อนกันและเราก็จะเป็นสายใยของความเป็นพี่น้องที่มีอัลลอฮ์และรอซูลเป็นผู้ให้แนวทางกับเราทุกคนครับ วะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์